เต้นมากไม่ได้เล่าเรื่องคอลเลกชันมานานนะคะ วันนี้มาเล่าเรื่องคอลเลกชัน Star Wars ที่เราทำให้ฟัง จริงๆแล้วมีสินค้า 2 ชิ้นนะคะ จะมีถุงหอมตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น perfume oil แต่ว่าวันนี้ขอมาเล่าเรื่อง perfume oil ให้ฟังก่อนนะคะพรุ่งนี้ถุงหอมค่อยว่ากันอีกทีนะ
เดี๋ยว
พอได้มีโอกาสทำคอลเลกชัน Star Wars อีกรอบหนึ่งอุ่นอยากทำกลิ่น เพราะอุ่นรู้สึกว่ามันมีมิติของความรู้สึกที่ลึกล้ำกว่าคาแรคเตอร์ดิสนีย์ที่เป็นการ์ตูนทั่วๆไปนะคะ ใน Star Wars อุ่นชอบ relationship ของอนาคินกับพัดเม่มากๆ เพราะว่ามันเป็นมีความเถื่อนดิบอะแล้วมันก็จะมีความรู้สึกของความรักความหลงแบบที่มนุษย์มีจริง ๆนะคะ คือน้ำหอมหรือว่าคอลเลกชันที่เราทำเป็นคาแรคเตอร์มาเนี่ยเราไม่ได้อยากทำมาแค่ให้ใช้แล้วหอม แต่เราอยากให้มันรู้สึกได้เนาะ compassoul ก็อยากจะเปิด port ให้ทุกคนไปสู่ความรู้สึกนั้น จากเดิมที่เดินทางไปสู่เทศกาลหรือเดินทางไปสถานที่ข้างนอก ตัวเนี้ยจะพาทุกคนลงลึกไปในความรู้สึกข้างในนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความยูนิเซ็กซ์ค่ะ เพราะ inspire มาจากความสัมพันธ์ของอนาคินแล้วก็พัดเม่ มันเป็นความรักที่มีความสวยงามแล้วก็เจ็บปวดในตัวเดียวกัน มีกลิ่น birch tar candle tears หรือว่าน้ำตาเทียน มี warm fire pepper white musk เป็นกลิ่นเหมือนแสงไฟในเทียนที่ลุกวูบขึ้น แล้วก็ดับไปพร้อมกับน้ำตาเทียนนะคะ ความรักของเขาสองคนมันไม่ใช่เรื่องราวแค่ของความโรแมนติกแสนหวานอย่างเดียว แต่ว่ามันคือการยอมแพ้แล้วก็ surrender ให้กับความรู้สึกที่เป็นแบบมนุษย์จริงๆ ข้างในตัวเองอะ่ะ มันคือความจริงของมนุษย์ที่บางทีเราก็รักรุนแรงเกินไป บางทีไฟรักก็แผดเผาทั้งใจเราแล้วก็คนที่เรารักนะคะมันคือกลิ่นของพลังที่ถูกควบคุม
อุ่นว่ามัน
มีความรักที่เผาไหม้ มีกลิ่นเหล็ก กลิ่นหนัง มันเป็นแบบถ้าให้พูดง่ายๆคือมัน inspire มาจากอะไรที่เป็นคล้ายๆ playroom อะค่ะ เพราะว่าเหมือนใน playroom อุ่นมองว่ามันมีแค่ความรู้สึกล้วนๆ มันไม่มีศีลธรรม มันไม่มีความผิดความถูกต้องอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกนั้นเลย กลิ่นจะมีความเท่ ดิบ เถื่อน เพราะอุ่นอยากให้นึกถึงด้านมืดที่จริงๆแล้วใจเราก็ยังต่อสู้กับมันทุกวันนะคะ เพราะในสาธารณะเราอาจจะเป็นคนน่ารักเรียบร้อยแต่จริงๆเวลาเราปิดประตูอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่กับคนที่เรารัก หรือว่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรามี เราก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะกล่องอุ่นเลือกใช้หนึ่งในฉากที่อุ่นชอบที่สุดใน
บนกล่อง
Star Wars นะคะ เป็นฉากที่พัดเม่บอกรักอนาคิน ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ถูกต้องซะทั้งหมด แต่ว่าเขาก็ทำเพราะว่ากำลังจะไปรบแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่ไหมสัญชาตญาณมันก็บอกว่าให้พูดในสิ่งที่รู้สึกจริงๆออกมา ซึ่งเอาจริงๆความรักมันไม่มีถูกไม่ผิดอะถ้ารู้สึกก็คือรู้สึกนะคะ แล้วเวลาใช้งานตัวนี้เป็น perfume oil นะคะ สามารถแตะในจุดที่เป็นอุณหภูมิเยอะๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นซอกคอ ข้อพับ หรือว่าตรงจุดไหนก็ได้ที่อยากดมนะคะ
ถ้าทุกคนดูที่หน้ากล่องดีๆ จะเห็นว่าเขามีขอบโค้งแล้วก็เป็นขีดเส้นๆนี้นะคะ เป็นเหมือน panel ควบคุมบนเครื่องบิน แล้วตรงกลางก็เป็นเหมือนจุดเข็มทิศนะคะ เรารู้สึกเหมือนเราอยากพาทุกคนไปใน moment นั้นจริงๆ
อีกสองด้านของกล่องก็เป็นพระนางของเรานะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ผู้คนมักจะบอกเวลาได้กลิ่นอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เขามักจะพูดว่ากลิ่นมันมีความเป็น red flag เบาๆ มีความเถื่อนดิบ แล้วก็เซ็กซี่มากๆ ดมแล้วรู้สึกขนลุกเหมือนมีคนเอาจมูกมาใกล้ๆคอนะคะ เพราะว่ามันเป็น energy ของแบบว่าความสัมพันธ์ ความลึกลับแบบนี้ใครรออยู่เจอกัน 29 ตุลานี้เที่ยงตรงนะคะ ที่ compassoul ค่ะ